ค่ะอ่ะผสมจังไดผสมฉีด
ส่วนผสมนี่ว่าส่วนผสมกับใส่ฝาฝาหน่อย
ปลาทางในขวดเนาะ
ฝาหน่อย
ค่ะ
ต้นน้ำต้นน้ำต้นน้ำที่ฉีดถังหนึ่ง
ต่อน้ำ ถังยี่สิบป่ะยี่สิบลิตรยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรยี่สิบลิตร ยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรต่อไร่
เอาแค่นั้นเอาแค่นั้น
ที่ว่าสามสิบเจ็ดกระสอบนั่นน่าจะไร
หน้ามาถึงไรสาม
บ่
แปลง
ไม่ถึงไม่ถึงไร่ไปจะงานสามงาน
แปลง เกือบถึงไรแต่แต่เขาคิด พอเขาคิดเป็นไรเหรอเวลาจ่ายเงินค่าเกี่ยวค่าอย่างคิดเป็นไรแต่จริงๆอะมันมาถึงไง
อ๋อแล้วเดี๋ยวเขาคิดเป็นไร ได้สามสิบเจ็ดกระสอบ
แม่
แล้วก่อนใส่ส้มแดงพี่ได้จะกระสอบ จำได้ป่ะเนี่ย
สี่สิบเอ็ดกระสอบ
อ่าก่อนใส่ได้ยี่สิบเอ็ดกระสอบเนาะ
เกือบถึง ยี่สิบเอ็ดกระสอบ
พอฉีดส้มแดงเอาส้มแดงมาใส่เขาแล้วได้สามสิบเจ็ดเหรอคะ
เขาสิเกิด
เพิ่มมาจากหลายกระสอบเนาะ
เออเขาเนี่ยมันสิแตกแตกหนอ
อ่าค่ะ
ดีกว่าดีกว่าเขาบอกเอาหมาก
เขาแตกนอดี เม็ดเขา
เขา กันนักกว่ากัน
เม็ดเขานักกว่ากัน
สังเกตตอนไปขาย เขายังว่าเอาพ่อนเอาขี้หินมาใส่เอาถ้าดัง
ไปที่ท้องนาที่หน้าวาน
อ่ะ
จริงๆนะที่ดีถ้าหากถ้าหากผู้ดีนี่
ค่ะ
ถ้าผู้ดี บ่เสียเวลา
อ่าค่ะ
เสียเวลา
แต่ส้มแดงนี่ดีป่ะคะ
อ่าก็ดี
ดี มั่นใจเลยป่ะ
ดีดีมาอย่างหนึ่ง ฉีดดอกมะลิ
อ่าดอกมะลิ
ดอกมะลิก็หลายฉีดลำไยลำไยก็ ดกเลยก็เมล็ดหน่อยหวานกรอบ
ลำลำไยก็ได้ผลดี
แม่ ที่แตกต่าง แตกต่าง
ดอกมะลินี่ใส่เท่าไหร่วะนี่ดอกมะลิ
ดอกมะลิบ่ต้นเดียวใส่หน่อย
มันมีต้นนิดเดียว
ใส่น้อยๆ
นิดเดียวแม่ ฉีด
อ๋อใส่นิดเดียวปุ๊บ
อ๋อแค่ปิดๆใจอ่ะนะ
ใส่ปุ๊บกี่อ่ะ
อืมค่ะ
ปุ๊บกี่
คือ
แสดงว่าสุดยอดสมแดง
จริงๆแล้วดอกมะลินี่มันจะขึ้นกลางฤดูกาลเนาะ
ค่ะแม่นค่ะมันจะออกดอกกลางฤดู
แต่อันนี้ ถ้าฉีดแล้วเขาคล้ายๆว่ามะลิมันเคี่ยว
ค่ะ
มันเคี่ยวมันออกดอกเบิดปี
มันเที่ยวออกดอกดอกออกตลอดกาล
แม่ มันเคี่ยว
อ๋อ
อันนี้อันนี้อันนี้เรื่องจริง
ดอกมะลิเขียว
จ้ะ
เอาตกลงสมแดงมันดีบ่เอ้า
น่า
ส้มแดงดีเพราะว่าหนึ่ง
น่า
ให้เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ให้
ไอ้ลอยเพราะว่าใส่ประจำ
ให้ลอยใส่ไม่จะปีแล้ว
ใส่มาก ขวด
สองขวดหรือเปล่าตินาใส่
ขวดที่สาม
แฟนพันธุ์แท้
ขวดที่สามเลยเนาะ
ขวดที่สาม
อ่ะสู้สู้ได้เลย
อ่ายกโป้ยกโป้ค่ะสมแดงนะสุดยอด